ได้กุ้งแค่เนี้ยร้อยหนึ่งแพงไปเปล่าน้องใครก็ดราม่ากันเหลือเกินช่วงนี้
ใคร
วันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังค่ะ ว่ากว่าจะได้กุ้งพร้อมเสิร์ฟแต่ละถ้วยเนี่ย มันมีต้นทุนอะไรที่ต้องจ่ายบ้าง เริ่มแรกเลยนะ เราก็สั่งกุ้งขาวไซส์ใหญ่มา แบบปอกเปลือกเรียบร้อย มาจดพร้อมกันนะ อ่ะหนึ่งค่ากุ้ง สองค่าขนส่ง พอมาถึงไม่ใช่แค่จับวางใส่จานแล้วจะทานได้นะ
พอ
ต้องมานั่งแคะขี้กุ้งออกทีละตัว แล้วก็ตรวจเศษเปลือกอีก ย้ำนะว่าทุกตัวต่อให้ทำยี่สิบสามสิบโลก็ต้องตรวจหมดต่อมา ความเด้งมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เราต้องหมักด้วยผงสูตรพิเศษให้กุ้งมันกรอบเด้งแล้วก็ไม่คาว อ่ะสามค่าผงหมักก็มา แถมเวลาทำเนี่ยเราจะไม่หมักรวมกันทีละเยอะๆนะคะ ต้องทำแบ่งทีละสิบกิโลเพื่อให้คุณภาพมันเป๊ะห้ามอุบอิบเลยนะขั้นตอนนี้ แล้วฟังนะสำคัญสุดๆเวลาล้างใช้น้ำที่ละลายจากน้ำแข็งใหม่และสะอาดเท่านั้นล้างให้น้ำเย็นจัดไม่งั้นกุ้งมันจะกลายเป็นสีส้มไม่สดนับสี่ค่าน้ำแข็งจ้า
นี้ ต้อง ต้อง
และไม่ได้ล้างรอบเดียวจบทำแบบนี้ซ้ำๆประมาณสามรอบจนกว่าน้ำที่ล้างกุ้งจะใสแจ๋วไม่มีฟองค่าน้ำมหาศาลเลยค่ะ
ต้อง หรือ ห้า
พอเสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำเอาไปแช่ตู้ฟรีซให้มันเซ็ตตัวนิดหน่อยค่อยนำไปแช่ตู้เย็นปกตินี่แค่ขั้นตอนล้างกุ้งเองนะ
แล้ว
ยังไม่รวมค่าไฟค่าผักค่าน้ำจิ้มหอมเจียว packaging ค่าแรงพนักงานค่าเช่าที่ blah blah blah
เนี่ย
ถ้วยละหนึ่งร้อยบาทที่ทุกคนว่าแพงนี้ยังคิดว่าแพงอยู่ไหมคะ
ตอน
บอกเลยว่าถ้าขายถูกกว่านี้ผู้ประกอบการกอดกุ้งร้องไห้แล้วนะ
แซ่บ
ได้ แต่อย่าลืมให้กำลังใจคนทำด้วยนะคะ ไปกินกันเลย